ปลาตัวน้อยเพี้ยเพี้ยโอ้เพี้ยโอ้
แต่เบิด อุ๊ย ป๊า ไป
แม่นอยู่ดอกครับพ่อปอมดูปลาทั้งหมดเดี๋ยวผม
<laughs>
ครับผม
สุกแล้วครับบัดนี้
ดูเลยครับพ่อปอม เป็นไง
ว่า เสียบหลายครับ
โอ้ยสุดยอดเลยบ่
เป็นไดเป็นไดอาจารย์เฮา
ก็สิไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซั่นตัวมึงดูนี่แหละครับ อันนี้ที่บอกผมบอกว่าโจมเที่ยแรกบ่ได้ทายนี่
นอนเรียงกันเลย
นี่
สาม
ตัวนึงอยู่ใน
ตัวหนึงอยู่ในโอ่งครับตัวบ่ตายเลยบ่ได้ออกมา
บ่ได้ออกมาตัว
อุ้ม อุ้มเหมือนเบิ่งจักบาทนะ
นี่ครับ
สิว่า ที่ตัวหนึงมันสิว่า
นี่เที่ยแรก
สิสิได้โดนอีกบ่บุตัวนี้ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะบ่ติงแล้วแหม
เอ่อ ตัวนี้ได้สามตัวที่แรกครับ
จ้า
กระชากกองอยู่ไม่ท่องออกไปบ่ทันนี่แหละ
จ้า
ก็เลยออกไปก็ได้ได้อีกสองตัวอีกซุ่มหนึ่งครับเฮ็ดจุ่มสองซุ่มพี่น้อง นี่
สิเฮ็ดจั่งใดกินบาดอาจารย์
นี่ กะทิต้มสมหัวตัวนี่ ช็อตแรกกันนี่นี่ช็อตแรกได้สามตัวนี่ช็อตที่สอง
ต้ม
เบิ่งดู
ต้มหัวโตมันสิจั่งใดบาดอาจารย์
โอ้ย
ตัวกระเทียม
ตัวก็เบิดนะแต่เฮ็ดดอก
เฮ็ดอันสิ้นแสไปซะตัว
<laughs> เนาะเฮ็ด
เออเฮ็ดสิ้นเสียตาก
เฮ็
ตาก
แห้งแล้ว
ดปลา
แห้งเนาะ
ปิ้งบาดนี่
ปลาปลาสิ้นแสปลาแดดเดียวตัวครับ
แม่น
มักดีๆเฮาทอด
อืมสิแซ่บไปเนาะอาจารย์เนาะ
ตัว ตากแห้ง
ผมบ่มักทอด
เฮ็ดส้มก็บ่เฮ็ดทันดอก
บ่มักทอดเด้ผมมักปิ้งเด้
เนื้อปิ้งก็ได้
อืมแล้วแล้วแต่ผู้มักเนาะอาจารย์เนาะ
เฮาก็ เฮ็ดส้มก็เฮ็ดบ่ทันดอก
ครับ
แม่น
มันล้ามันเมื่อยแล้ว
แม่น <chuckles> แม่นบ่ทันได้กินข้าวสวยอยู่
เบิดเลย ครับบ่เบิดแห้งเลย
เอาจังซี่ล่ะครับบัดนี้เฮาก็จัง
จ้ะ นี่ๆอันนี้ปลาน้อยจ้ะ
มากินข้าวกินน้ำกันบัดนี้
อันนี้ปลาน้อยปลากระแยงปลานั่น
สองเสียพอกัน
สองเสียพอกัน
ความมันจึงบังเกิดครับ
โอ้ยพากันได้อุ้มอิหยัง
เว้ยพูดนะครับ
อ่าซะมาคือลูกระเบิดอันปะเอียงก็ปอปิโดอิหยังก็เพิ่นว่าหน่อย
เออแม่นผมไปดู
เนาะอาจารย์
ชะโด
อาจารย์
นี่แหละครับ
เออนั่นโอ้ย
พูดเลย ตัวนี้
อยาก
ตัวนี้สามโลกว่าตัวนี้สี่โลครับตัวนี้
ครับ
จ้ะ
ตัวนี้สามโลเจ็ดสามโลแปดตัวนี้สี่โลหนึ่ง
อืม จ้ะ
ครับ
นี่แหละโอ้ปลาโดนี่ มันอ้วนมันพี่มันมันกินหมูเด้ครับบ่ธรรมดาเด้
แม่น
อืม
มึงดู
<laughs> เกี่ยวโคมคม
เพิ่น
เอาครับ
ว่ามื้ออื่นสิอันนั้นอีกแล้วสิอั่นได้อีกบ่บุเนาะมื้ออื่นเนาะ
กะทิเคาะ
บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าเฮาไปหากันมันเข้าก็ได้
เพิ่นไปกวนเพิ่นไปกวนวานแหมันกับเขาคือเขา
กวนเท่าใดยังเข้าดีครับมันยัง
เออวันนี้เขากะขออาบน้ำอาบท่าเฮ็ดอยู่เฮ็
ครับผม
จ้ะๆๆ
ดกินจะค่อยติดตามกันเฮ็ดหยังกิน
จ้ะ
ครับ
นี่ได้ป่ามาแล้วเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเนาะ
เฮ็ดกินที่ครับบาดนี้
เฮ็ดไหนก็พอปอมัน
ว่าปลาโดนี่
ต้ม
ส่วนมากเขาเจ้าสิต้มหัวเดะครับ
ต้มหัวเนาะโตมันก็ไปเฮ็ดอัน
ครับ คันผู้ลางคนก็เขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าก็เฮ็ดเฮ็ดส้มปลาเฮ็ดส้มปลาโด
ปลาแสะ เฮ็ดสมปลา
บัดนี้ ผมบ่เฮ็ดส้มปลาโดเดะบัดนี้ผมสิเฮ็ดเป็นแสใหญ่ส่ำสองสามนิ้วนั่น
ตากแดด
ตำพริกไทยปิ้งหยังใส่ตากแดดยามแลงยังปิ้งบัดนี้
โอ้คือคือมักมักเนาะ
ครับ นี่แหละการสูตรว่าเพิ่นว่าปลาโดบ่แซ่บบ่แม่นหรอกครับ
ดูมันเครื่องบ่ถึงคน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นใส่ตะเกียบเนาะมื้อนี้เฮาสมัครพริกไทยหมักซอสรสดีเข้าไปมันยังสิบ่แซ่บแม่นบ่ ย้านบ่เหลือ
บ่เหลือ <laughs> เออบ่แซ่บก็ลองเบิ่งเป็นหยัง
<laughs>
ปานนี้
ครับให้พ่อปอมคั่วปลาทั้งนี้เดี๋ยวผมสิไปเอาอัน
ครับ
เครื่องต้มเครื่องหยังลงถาพ่อปอมเนาะ
ครับ
ครับ
ผู้ที่เหลืออยู่หั่นก็สิแบ่งอาจารย์ไป <coughs> สอง
ครับ
ผมก็เอาสอง
ครับผม
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นอยากกินต้มหัวกับต้มหัวสู้เพิ่นกินเด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับนี่แหละครับ เป็นคาเนาะ คาอ่อน น้ำเดือดๆเท่ากับใส่เลยพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องใส่เตาแก๊สมื้อนี้ ดังไฟบ่ไหวแล้วมัน
เมื่อยล่ะ
เมื่อยล้าแล้ว
พ่อบ่ตะไคร้เอาใส่บ่
พอครับ
เอาขามใบขามอ่อนนำบ่
แต่ไปบ่ต้องบ่ต้องหั่นเด้อทุบทุบ
ทุบๆแล้วล่ะ แล้วก็สิพริกครับ พริกเขาก็สิเอาลง ครับ
ต้มหัวนี่
พริกเขาก็หั่นนี่แหละ
บัว
พริกเขาก็หั่น ลง
หมูตัวหน่อย
ต้มเครื่องถ่าพอปลอมเลยครับ ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง มาจังสิ พอดีกันครับพี่น้องถามถ้าผู้เดียวมันก็บ่ไหวเขาก็ร่วมด้วยช่วยกัน
แม่นครับ
ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งผู้หนึ่งเขาก็เฮ็ดถ่าหนึ่ง มื้อนี้เขาก็เอา ใส่เครื่องต้มถ่าเลยเพราะว่าน้ำเดือดๆพอปลอมคั่วปลาแล้วก็สิพอดีกันมับ นี่ก็ใส่เกลือทาเลยครับพี่น้อง ปรุงทากันไป ใส่เกลือหน่อยๆครับ ใส่บักขามเปียกใบบักขามอ่อนพี่น้องบักขามอ่อนอยู่หน้าบ้านกำลังงามเลยพี่น้อง ครับ เข้าบ้านเข้าซองพี่น้องมันจังเครื่องครบ อยู่พุ่นมันก็บ่ครบเนาะ หาฟืนก็ดังไฟยากเด้อยู่พุ่นมันบ่มี
ยากอยู่เดะครับ
นี่ครับทั้งพี่กับแม่ท้องก็เจ็บใบบักขามอ่อน
จ้าสวัสดีค่ะ
เออเป็นจังบ่ใส่บักขามเปียก
เก็บใบขามอ่อนไปใส่ต้ม
ครับผม
บ่ใส่บักขามเปียกวะ
ปลายังก็ ปลาโด
ต้มหัวปลาโดครับ
หัวปลาโดจ้ะ
ครับผม ครับนี่พ่อปอมแล้วก็ควรแล้วครับนี่ตาหัวครับ เบื้องนี่โต
ต้มต้มหัวกับพอแห้งแล้วครับพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เออจังว่าต้มเจ้าหัว
กันน้ำเย็นแล้วก็ใส่รถเด้อครับอาจารย์มัน
ครับผมก็เจียวไปใส่พ่อปอมแล้วก็เฮ็ดอันหนึงแม่ท้องก็สิคั่วปลาหน่อยแนวหนึงครับ
ครับ ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันผมก็สิมือกว้างพร้อมผมก็เจียวนี่ไปใส่หม้อ
ครับ
เฮ็ดสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำพร้อมครับ เดี๋ยวจะคอยมาอยู่มากินน้ำกันพี่น้องนี่ แล้วเข้าได้ปลามาแล้วนี่ พ่อปอมแล้วก็คั่วหัว พาหัวโอ้โจมแต่หัวกับพ่อซั่น ลงหมอครับหมอเขาก็เดือดบุ๊บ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 แล้ว ปลาลงเลยครับพี่น้องนี่ ปลาลงเลยครับ รอแล้วเขาก็ปรุงอีกที่หนึ่ง ว่ามันพอสมบ่พอสม เครื่องตะไคร้เครื่องหยังเราก็ใส่เครื่องต้มไปแล้วบัดนี้เราก็ รอแต่หม้อเดือดเราก็ปรุง นี่ครับอย่าลืมครับนี่ฮากผักชีครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่เครื่องต้มเราก็มีข่า มีตะไคร้เราก็ เอาทุบๆๆแล้วก็หั่นๆเป็นชิ้นใหญ่ๆครับ ปิดฝาหม้อเลยแม่ทอง
บ่น้ำน้อยพอใจ
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ได้เติมน้ำแล้ว <laughs> มันแซ่บสดเนาะ
เฮียพี่น้องเอ้ยครับมานี่สุกแล้วครับบัดนี้โอ้ย
นี่ครับ สุกแล้วเนาะพ่อปอมเอาซิมซิมซิม
ปวดดงๆอยู่ จัง
ไม่ โอ้
คนคนบ่ได้เด้ครับคนขัวหมอแล่นอาลาดเด้
คนบ่ได้คนบ่ได้
อืม
นี่ไปกี่ตู้
คนมาพาควร โอ้ยนั่นเปียแล้ว
เปื่อยแล้ว แซ่บบ่แซ่บซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
อยู่บ่ได้ดอก
เป่าโดดแท้ครับ
อย่ามันฮ้อน
<laughs> คันดาดดินแล้วนี่บ่ฮู้รสเด้แซ่บเบิดอันใดก็ได้ เป็นไดบ่พออันใดพอ โอ้ยเปิดเครื่องหน้าหากะย้อนคือน้ำน้องทมมันแห้งดอก คำแรกบ่ฮู้รสครับคำที่สองเอาใหม่ครับ บอกว่าคัน น้ำร้อนดาดแล้วนี่อันใดก็แซ่บหมด อืม เป็นได
ปานแซ่บหลายครับ
โอ้ยสุดยอดเลยบ่
ต้มหัวปลาโดตัวละสี่โลบ่แซ่บจักสิวางไหนเนาะครับเนาะมา
เออตัวนี้บักซีโลครับเอาเต้าหัวครับ
มาเลยครับเด้อพี่น้องก็มากินน้ำกันเด้อครับบาดนี้
แล้วก็เอาปลาแยงใส่น้ำ
เฮ้ย
มีแต่ของแซ่บๆเด้อพี่น้อง
กินข้าวเที่ยงห้าโมงแลง
พูดแล้ว สวยเสียแล้ว
โอ้ยบ่เป็นหยังหรอกครับกินแนวไหนก็ได้ดอกมันก็ดีแนวนึงว่ากินแล้วเราบ่ได้กินข้าวแลง
บ่เป็นหยัง แม่น
กินแล้วเราอาบน้ำพักผ่อน
ประหยัดไปอีกพักนึง
อืมพักผ่อนคันบ่พักผ่อนก็ไปยิงหนู
แม่น
อันนั้นก็เบิ่งมวยเบิ่งหนังไปก็ได้
ครับผม
ข้าวแลงบ่ต้องถามว่าเจ้ากินข้าวแลงไปบ่ได้ว่ากันนี่มัน
บ่ได้ว่า เข่าเข่าเที่ยงแลง
เที่ยงแลง
เออแม่น
กินแล้วเลยกันผู้ใดอยากหาหกทุ่มลุกกันมากินโลดบ่มีการเอิ้นกันบัดนี้
แม่น <laughs> มาครับ
ไปครับบัดนี้
หาไปอยู่ไปกินน้ำกันพี่น้อง
ครับผม
ครับ ตักมาแล้วเนาะพ่อปอมเนาะ
มากับมาบัดนี้เป
อืม นี่พ่อใหิญ่หัวปลาโด
ด เหี้ยครับ
ครับ
หัวปลาดูครับ
หัวปลาโดยักษ์
เขาเจ้าว่าผู้ใดกินหัว
อืม
ผู้คั่วกินโต
นี่เด้อแก้มมันเนื้อแก้มออก
เหี้ยครับเอ้ย
นี่ครับ
ใส่ปีครับ
อืมปลาคือมันค่ะแต่พ่อใหญ่
มันแท้ๆเด้
ว้ายมันอยู่ใส่พี่พี่
โอ้หูพี่แม่
มากินกินกิน
อืม
เพียเพีย
เหี้ยครับ
เนี่ยมันมันน่ะเพียเพียเพียใส่อะ
โอ้
มึงรู้พูดอะ
หมดเม็ดทอง
ถึงตับให้แม่ท้องอันนี้ให้รถจะนะ
อืม พ่อใหญ่ค่ะ
เออเอาเลย
อันนั้นเท้าเงาะเอาไป
<laughs> ถั่วไปถั่วมันเลยครับ
ปาดเบิ่งสังเกตเบิ่งสอดพอปลอมครับสาใจอีหลี
เนี่ยส่วนถึงชิงถึงใจผมเคยอีหลี
ทรพีโตะ
ครับมันต้องสวดได้สายใจครับ
<laughs>
โอ้มาเด้อครับพี่น้องสุผู้สุคนเด้อวันนี้ป๊าดนี่แหละครับการหาอยู่หากินลังเทียก็ได้
นังเทียกับบ่ได้
ลังเทียบ่ได้ได้กินข้าวกับบองปลาแดกกับเจียวกับเจียก็มี
กับแจว อืมแม่นครับมือหมานเฮาก็กินจังซี่ละ
มือได้จนได้หาไปหามแต่มือบ่ได้ก็คือจังปูปลาหน้าน้ำอยู่ในหนองในอ่างก็บ่มี
แม่น ครับ คันเฮาหมานวานจังไดก็สบ ยกซุ่มจังไดก็ถึก
<laughs> ครับมื้อนี้
ถ้ามันบ่หมานยกจังไดก็บ่ถึก
บ้านใกล้เรือนเคียงกันหรือว่า แถวมื้อนี้เฮาก็มาหาอยู่หากินเขาเจ้ามาตึกสวนกันให้คือกันครับได้บ่แม่นน้อยคือกันเด้ครับ
แม่นครับ
มีแต่โตบักใหญ่ๆคือกันมันครับ
ตามผมยืนเบิ่งนั่นนะ
ครับ
ตามผมยืนเบิ่งนั่นนั่น เพิ่นวานลงไปบาทเลยผมไปวานก่อนเพิ่น
ครับ
น้อยเดียวบัดนี้เราวานลงมาได้ปลาโดใหญ่ไหม
เออ
ตามแหตึบตามรถมือเพิ่นหมานอัน
มามา
หอดบ่หมอนบ่หยังเนาะเพิ่นนั่นบ้าน
ตาหนึง เนื้อบ่บ่อน
มื้อนี้ก็
ตามเนาะ
ตาหนึงยามาใกล้ๆผมก็วานทางฟังได้ปลานิดใหญ่ตัวละสองโลคน ผมไม่ได้ปลาขาวหน่อย
เอาล่ะ ครับมื้อนี้ก็กินข้าวเที่ยงห้าโมงแลงสิหกโมงเนาะครับเนาะ
ครับนี่หลากำลังแซ่บ
มาแล้วครับเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้มันต้นมันต้นมาเด้อสุดใจ
เออ
อยากจะนี่มากินปลาคอดูใหญ่เด้อมื้อนี้
ขอดู
คอดูมา
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน มาเด้อครับเพี่ย โอ้ยจะเป็นครับ ในท้องปากบ่ออกแล้วพากินข้าวแรงหลายส่วนสิได้เฮ็ด
คือมัน คือมันคักมันแหน่
โอ้มัน
ซ้ำข้าวต้มหัวหมูเหรอ
อืม
มันเด้อปลาดู
มันเป็นเงียบๆเลยเนาะ
แล้วครับจ้ะ
บ่ต้องเขาเจ้าสิว่าฉันกินปลาดูให้ต้มหัวฉันสิต้ม
เดี๋ยวครับ หัวปลาโดครับพี่น้อง มากินฟอสซิลแล้วกัน หมูเนื้อเขาเฮ็ดสินแสก็ต้มหัวกันกินบ่เบิดดอกตัวนี้สี่โลพี่น้อง
ครับ ผู้หากินตัวใหญ่สิล่ะ
นี่แม่อาจารย์ก็ยังเออคือเบานี่ เอาแบบ
โอ้ครับ เอาเยอะแล้ว ขออนุญาตบาดคำนะพี่น้อง
บ่ต้องห่วงเอาเลย
ขออนุญาตบาดคำนะพี่น้อง้
โอ ย
พวงไข่ครับพุงครับนี่แหละของแซ่บมันน่ะ มื้อนี้ได้เห็นรถจะนะกับเท้าเงาะหาป่าพี่น้อง สุเทียมิตรเท้าเงาะ เฮ้ยของแซ่บ
เป็นหยังเป็นหยังหรอมื้อเจ้าเต้นบ้ากันเฮ็ดคือคักคือแน่เนาะขนาดนั้น
อืม
นี่
อืม ค่ะค่ะ
เนี่ยมันพร้อมแล้วนะ อันนี้เจ๊แม่ท้องครับนี่ ไข่ครับนี่ห่วงไข่มัน
เป็นไข้เหรอบ่
ไปไข่แล้วครับ
อ๋อ
พร้อมที่จะออกแล้วครับเนี่ย
จ้าเนาะ
เทิงอยากให้แพ้เทิงบ่อยากให้แพ้
อืม
แพ้ล่ะมันก็บ่กินหมดทุกตัวดอก
อืม
ปลาน้อยปลาเล็กก็ยังคือเก่าหั่นล่ะ
เห็นแต่เห็นแต่มันหลายโพดเนาะ
และ
ครับ
เนี่ยไข่มันบัดนี้รอฝนตกบัดนี้มันก็สิไข่
ก็สังเกตเบิ่งเด้อครับ
อืม
ปลากับคนเนี่ยคือกันเด้ เขาก็กินได้แค่อิ่ม
ครับ
คันเขาอิ่มแล้วเขาก็บ่กินคือคนนั่นล่ะแม่นบ่ครับ
แม่น
นี่ล่ะ
ปลาปลา
ผู้นั้นปลามันก็
เขาแค่หาไปขายบ่เป็นคือเฮา
แม่นครับ
แค่หากินแล้วแค่ก็นอน
คือตัวเขาจะกินกินแล้วก็ พอ
อืม สู่คนบ่ได้คนหากินอิ่มแล้วหาลางคนก็หาขายเนาะ
เว้ยความบ่หลับบ่นอนหมดแล้ว
ปลาไข่คือมันคักมันแหน่
โอ้ยมันเนาะป่ามันเนาะ
ปลาโดนี่เสียว่าคอเด้
แม่นครับ
ใครเสียบนี่ปลาโดปลาคอปลาเข็งใครเสียบ
แซ่บ มาเยอะพี่สนใจเอ้ย เดี๋ยวเท่านั้น
ใบหู โอ้โห
เดี๋ยว
อืม
เอ้ย
มามันเสียบมันงัวนี่ไหม
มันพี่น้องมันโอ้ยใส่เนี่ย ขออนุญาตบาดครับพี่น้อง ว่าใส่ซ้อนนะครับ เนี่ยครับพุงป่าครับพี่น้องเนี่ย
แต่ว่าปีนั้นผมมาอยู่บ้านดูใหม่เนาะ หมู่ลุงหมู่หยัง ที่เพิ่นเกิดท่านนี่ ลมหายตายจากเขาดอกเพิ่นพาไปรอบนี้นี่นี่น้องละบ้าน
ว่ามันซ้ำเสาเฮียน
สิบสิบสามกิโลตัวนึง
ปลา
อีหลีเด้
ผมย่านผมแดงโคกเล่มตัวใหญ่โพดเนาะ
สิบสามโล
ป้าดว่า
เป็นนานๆก็เลี้ยงหน่อยๆแต่ว่าห่างๆบ่เลี้ยงคักปานนี้เนาะ
ปลากระซิวอัน ปลากระซิวอ่าวนี่
นี่นะเนื้อมันแน่นดีนะ
แม่น
มันบ่มีหัวกระดูกปลาเนี่ยกินรส
โอ้แต่มันแซ่บแซ่บหรือหิว
<laughs> ตัวเนี้ย
ผมก็ว่าผมปรุงแซ่บเลยนะ
อย่างมัน
เขาแรงไงเขาเที่ยงไงเรื่องแรง
นี่เราจังสำบายครับ
หามาแล้วเขากลับมาล้างเสื้อเสียอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวแล้วพอปลอมเนาะ
ก่อนม่วน ใส่ดังคือดังได้ไปใส่คนหลายบัดนี้เขาก็เหยียบยาง
ม้วนเบิดเลย ก็สิมีเหยียบอยู่ตัวเนาะ
บ่เหยียบจังได๋ทั้งปลดปลามันแบบ
อืม
ตอนนี้น่ะเราปลดไปเลย
อืมเดี๋ยวไล่เอาจนหมดเนาะ ผมหูดีคันน้ำซ้ำนี่ผมบ่ลงดอกดางหั่น
เอ้า อืม
ลงไปหยัง ปานบ่แล่นเด้อน้ำเป็นน้ำขึ้นปานนี้แล้ว
นั่นบ่บ่แลน
ใส่ผมใส่หอยพูน
มาเด้อผู้ใดผ่านมาทางบ้านดอนดูพี่น้อง มาเอาปลาขอนช่วยกัน
ง่ายเนาะ
วานจังได้ก็ถือแฮ มันเหลียหม่องเดียวนะคันเราที่ว่าปลาขอนเนาะ
ครับ
คันเบิดคันกายมื้ออื่นแล้วจักสิเป็นไดน้อยจันเนาะ
นะครับ บ่เกินอีกสองมือครับ ครับถ้าผู้ใดผ่านมากับว่ามาครับ ถ้าผ่านไปสองมือแล้วก็ หลังจากวันอาทิตย์วันจันทร์แล้วนี่หามมาเบิด
สิเบิดอยู่มื้ออื่นนี่ล่ะวันจันทร์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นี่ เดี๋ยวเวลาอีกสองมือครับอาทิตย์กับจันทร์
เป็นหยังดอกหมดแล้วหมดแล้วก็แล้วไปก็หากินทั้งไม้ไปซั่นละ
อืม
บ่เป็นหยัง
ช่วงนี้ก็มามวน
ครับ แต่มันก็ดีที่ผมไม่คิดเบิ่งแล้ว เพราะว่าปูปลาน้ำน้ำเฮาเนี่ยคันเฮาบ่เอาบ่หยังสิน้ำขอนมันเหมือนสิ มันก็เน่าก็เสียถิ่มซื่อ
ครับ
เพิ่นเอาไปอยู่ไปกินไปซื้อไปขายจังซี่ก็ถือว่าดีครับ
นกบ่แล้ว
อืม นกก็กิน
นกอสมรักเดี๋ยว
บอกเราขึ้นเมียก็เราก็บ่เอาเกี่ยว
กินคำใหญ่คำละตัวละตัวเนาะ
แต่ว่านกกับสมรักนั่นผมคือบ่เคยเห็นเฮ็ดทางเฮ็ดเกี่ยวมันมันมีทางบ่วะ
จัก บ่ นางตรงโมงมันต้นไม้
มันไปออกไข่จั่งใดบัด
จักแล้วผมเห็นแล้วผมเป็นยิ่งหนูมานั่น นางบ่ปากว่าตึงเลยแม่ท้องนางเฮ็ดจึงพึ่งอยู่เป็นหมูเด้
แม่น แต่ว่า
ต้นไม้อะไรมันนอนมันก็ตายแล้ว
คันผู้ใดรู้จักก็บอกเด้อครับพี่น้องว่า
ต้นไม้มันก็บ่ได้รับได้นอนนี่มันยืนแล้วมันก็ใส่หัวมันก็ติ่งต้นไม้
โอ้ยมันจีใส่คัก
อืม
ตายเบิด
แล้วไง
คันผู้ใดรู้จักก็คือว่านกอันปากทางหรือว่านกกับสมรักเนี่ย เคยเห็นหางมันบ่ผมบ่เคยเห็นดิแต่ว่ามันแพร่มาบ่ได้มันไปเฮ็ดทางเฮ็ดหงอยู่หม้องใด
ผมก็บ่เคยเห็น ปาดใส่ มีแต่มันอ้อมใส่พี่น้อง ดู
<laughs>
นี่ล่ะของแซ่บมันนะพี่น้องเอ้ยคนว่าปลาดูบ่แซ่บบ่แซ่บบ่แม่นดอก
มันในต้นมาเห็นเนาะก็ยังเป็นหืมหืม
เนี่ยครับใส่ครับเนี่ย
อืม โอ้ ขนาดเพียงเดียวผมอยู่เลยว่าหัว
ต้มแต่หัวกับพ่อพี่น้อง ถ้าผมกินแต่ใส่ครับตับนี่ก็พอแห้งแล้ว เนี่ยจนได้กินกันแล้วเนาะ
โอ้ครับครับ
ช่วยกินแล้วหกโมงพอดีปะ
<laughs>
แดดแดงพอดี
ว่าซั่นเขาเจ้าสิว่าเขาแรงเที่ยงติเนาะ
แม่นอยู่ดอก
ตะเวนแดงใจบาย
เขาเลี้ยงใบ
เพราะว่า
เขาเที่ยงแรงตัว
มันเฮ็ดจั่งใดล่ะเราก็บ่ได้ทำงานข้าราชการเนาะเราก็หาอยู่หากิน
หากินเขาขึ้นยามใดเขาก็จะค่อยมาเฮ็ดกินเนาะ
เพราะว่ากำลาเราอั่น
แต่ว่า ยามหาลืมฮอดกินข้าวมันมัน
ครับ มัน <laughs> เป็นจั่งซั้นล่ะสังเกตเบิ่งโลดคนไปตึกแหไปหาปูหาปลาไปหาอยู่หากินนี่สิบ่กินข้าวตามเวลาเดะ
มันมัน บ่บ่ตาม
ครับส่วนมากนี่คันมาตึกแหนี่ทีนั้นเนี่ยก็บ่ายโมงล่ะบ่บ่ายโมงก็บ่ายสองล่ะ
ตอนเฮาลงไปก็
ที่สิได้กินนี่
เที่ยงกว่าเนาะว่าสิมาหากินเที่ยงพอดีมันบ่แม่นซะแล้วเนาะ
ครับ เออ
เอานั่นเอานี่แล้วโซเชียลซุ่มลงได้ปลาแล้วมันก็มันลืมข้าวไปว่ากินข้าว
ครับ ครับ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ
นึกว่ามันกินข้าวไปแล้วเพราะแต่จากขึ้นขึ้นมาจากน้องเนาะ
ครับ
เมียเด้แบบ
มาฮอดบ้านเมื่อยล้าบัดนี้หิวข้าวบ่อยากกินข้าวบัดนี้
ครับ
เฮ็ดซอยกันผู้หนึงเฮ็ดอันหนึงผู้หนึงเฮ็ดอันหนึง
แม่นครับต้องเฮ็ดช่วยกันจั่งซี้ล่ะเพราะว่าเราเรากินนำกันก็เฮ็ดช่วยกันนั่นล่ะ
แม่น
พ่อใหญ่ฝากพี่ฝากน้องเขาติพ่อใหญ่บัด
เอาฝากพี่ฝากน้องเฮาบัดนี้
ครับผมมื้อนี้ก็อาจารย์ของหนุนเพิ่นก็มาจากพุ่นล่ะทางชนบทขอนแก่นเฮาพุ่นล่ะมาก็ขาแข็งก็บ่ทันดีปานใดเป็นปวดๆเมียอยู่ก็เลยบ่พาไปไกลดอกก็ไปเอ้าหากินอยู่รอบหม้อข้าวเฮานั่นสนุกว่า
ขอนแก่นพุ่นละ เอ้อ
<laughs> พาไปจมป่าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ
เนี่ยครับ
นี่ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับผู้เขาเจ้าติดไลค์ติดแชร์ให้หรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้
ครับ กดกระดิ่งให้นำแน่เพื่อติดตามบ่พลาดคลิปเด็ดๆเนาะคือจังมื้อนี้ล่ะกดกระดิ่งให้นำแน่
ครับกดกระดิ่งกดตะไคร้ให้นำทุกผู้ทุกคนครับ ครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องกันทุกผู้ทุกคนก็มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเพราะว่าการไปกันมาทำการทำงานก็ให้รุ่งเรืองกันทุกผู้ทุกคนมีเงินมีทองหลายๆก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องเด้อครับสวัสดีครับครับ
ครับผม